สามสองหนึ่งเฮ้ย อยู่นิ่งๆหน่อยดิ เฮ้ย มิง <laughs> มิง มิงไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับบีบิวอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Aquabbiew นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเรียกว่าอะไรดี reaction แล้วก็มาชำแหละนะคะ หรือมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Marvel Phase สี่ นั่นเองนะคะ เพราะว่าทาง Marvel Studio นะคะ เพิ่งได้ปล่อยวิดีโอนะคะ ชื่อว่า Marvel Studio Celebrates the Movies เออ ก็คือจะมาบอกว่าเฟสสี่เนี่ย มันมีหนังอะไรบ้างนะคะ ซึ่งอันเนี้ยบีบิวขอบอกก่อนว่าบีบิวได้ทำการดูไปแล้วหนึ่งครั้งถ้วน เพราะก็งงๆเหมือนกันว่ามันคืออะไร ไม่คิดว่าเขาจะปล่อยมานะคะ นี่จะเป็นการดูรอบสอง ซึ่งบีบิวคิดว่ามันจะมีฉากฉากหนึ่งที่ไม่ว่าบีบิวจะดูต่อกี่ครั้งยังไงก็ตาม เราก็จะกรี๊ดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ สาม สอง หนึ่ง
I love being with people.
อันนี้จะเป็นเสียงสแตนลีย์ นะคะ
It's the most incredible thing in the world.
What are you doing? Oh, this is nice.
โอ้ยฉากนี้มันแบบ
That world may change and evolve, but the one thing that will never change, we're all part of one big family.
นี่วัน ดาวิชั่น The Get Lost in a Story นะคะ
That man next to you.
ก็อารมณ์เหมือนกับว่าในในทำนองนี้นะที่บีบิวเข้าใจนะคะ ก็คือเหมือนประมาณว่าไอ้ทั้งการ์ตูนแล้วก็ทั้งหนังทั้งหลายของ Marvel Studio เนี่ยมันพาให้คุณน่ะหนีออกไปจากโลกแห่งความเป็นจริงที่มันแม้จะแบบว่าทุกข์ร้อนหรือแม้จะไม่มีใครช่วยเหลือเราก็ตามมาแต่ว่าเอ่อพวกสิ่งความบันเทิงพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะภาพยนตร์หรือว่าจะเป็น comic ต่างๆก็ตามเนี่ยมันพาคุณหนีออกไปจากโลกความเป็นจริง แล้วก็ให้คุณเนี่ยไปสนุกกับแบบเออแบบโลกแฟนตาซีอะไรประมาณนี้นะคะ เท่าที่บีบิวดูมาครั้งแรกอะหรือบีบิวรู้สึกแบบนั้นว่าแบบว่าในฐานะของคุณลุงสแตนลีย์นะคะที่สร้างสรรค์การ์ตูนมาอย่างมากมายอะเขาก็คงรู้สึกแบบนั้นแล้วว่าการ์ตูนมันเป็นทางที่แบบว่าพาทุกคนแบบไปมีความสุขในโลกอื่นที่ไม่ใช่โลกปัจจุบันอะไรประมาณนี้นะคะ
He's your brother. That woman over there, she's your sister.
Higher, further, faster, baby. That's right.
อย่างประโยคเมื่อกี้เขาบอกว่าเออพี่ชายน้องชายที่แบบอยู่ข้างๆคุณนะเขาก็เป็นพี่น้องกันนะ คือมันเหมือนกับว่าต่อให้โลกแห่งความเป็นจริงอะเราแบ่งแยกชนชั้นแบ่งแยกสีผิวหรืออะไรก็ตามอะแต่เมื่อคุณมาอยู่ในแบบโลกการ์ตูนหรือโลกของภาพยนตร์อะทุกคนแม่งเหมือนพี่น้องกัน เพราะว่ามันเหมือนกับว่า การ์ตูนกับภาพยนตร์อ่ะมันพาให้คนที่มีความชอบเหมือนกันอ่ะมันได้มาอยู่รวมกันสำหรับบีบิวนะมองแบบนั้นเพราะว่าลุงบอกว่าลุงชอบอยู่กับผู้คนอ่ะเนาะเพราะว่าเขาได้เจออะไรใหม่ๆได้เจอนั่นเจอนี่อะไรทำนองนั้นอันนี้เป็นการตีความจากความรู้สึกของบีบิวแต่เพียงผู้เดียวนะคะที่จริงลุงสแตนลีอาจจะไม่ได้แบบว่าตีความทำนองนั้นหรือแบบนั้นเลยก็ได้นะคะแล้วจากตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น WandaVision หรือว่า Hawkeye หรือว่าใครต่างๆอ่ะค่อนข้างที่จะโฟกัสมากกว่าเดิมเหมือนแบบเตรียมปูทางไป phase สี่ซึ่งมันมีซีรีส์อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น WandaVision นะคะแล้วก็ที่เพิ่งจบไปหมาดๆก็คือ The Falcon and the Winter Soldier นะคะคุณวิสัยทัศน์คุณทหารฤดูหนาวแล้วก็คุณนกเหยี่ยวนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะเนี่ย The Feel the Connect อะ
We're all part of one universe
ทุกคนสนิทเป็นของจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย
that moves ever upward
คิดถึงว่า
and onward to greater glory.
คิดถึงแบบแชสวิกมาก To share the moment นี่ไงสตีฟ We will remember forever โอ้ย
On your left.
Oh my god เป็นฉากที่ไม่เห็นทีไรมันก็จะน้ำตาไหลทุกทีเลยอะเนี่ยพอคนก็มา
Avengers!
ชอบมาก โคตรชอบอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยจะเริ่มแล้ว เป็น intro ที่คิดถึงไม่ได้ดูมาสองปี แล้ว
I've lived a lot of lives. But I'm done running from my past.
จะเริ่มวิ่งหนีจากอดีตแล้วนะจ๊ะ
We have unfinished business.
อันนี้ฉากใหม่ๆอ่ะ Black Widow ซึ่งตัวอย่างอันนี้ที่ปล่อยออกมานะคะ ก็คือไอ้ Celebrate the Movies เนี่ยเขาเป็นการประกาศกร้าวแล้วนะคะว่าหนังของฉันจะมีวันฉายที่เป็นจริงเป็นจังกับเขาแล้วนะจ๊ะ จะไม่เลื่อนหนีโควิดแล้ว maybe นะคะ maybe ก็คืออาจจะไม่เลื่อนนะคะ ซึ่ง Black Widow เนี่ยก็เป็นกำหนดวันฉายก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่ซึ่งงงตรงไหนรู้ไหม คือแบบไม่บอกวันเว้ย คือไม่บอกวันและเวลาที่ชัดเจน เพราะว่าเผื่อเลื่อนอีก เพราะอย่างหนังเรื่องอื่นน่ะ ก็คือมีการกำหนดวันมาแล้ว มีอะไรมาแล้ว แต่ Black Widow ยังนะคะ แต่สถานการณ์โควิดปัจจุบันในอเมริกาตั้งแต่เอ่อประธานาธิบดีโจไบเดนได้ขึ้นมานะคะ ก็มีการฉีดวัคซีนกันโควิดไปแล้วกว่าแบบก็น่าจะดำเนินการเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศแล้วมั้ง ก็หนึ่งร้อยล้านโดสอะถ้าบีบิวจำข้อมูลตรงนี้ไม่ผิดนะคะ ก็เขาน่าจะไม่เลื่อนแล้วแหละ แต่ประเทศไทยอะไม่รู้ อย่าด่าบีบิวกันนะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ อ่า shang-chi เอาจริงซีมู่หลิวก็หล่อเว้ย แต่แบบเหลียงเฉาเว่ยแย่งซีนมากอะ อ่ะ shang-chi ก็กันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย อันเนี้ย เดี๋ยวขอ pause ไว้ อ่ะ เดี๋ยวขอแทรกรูปนิดนึง ร็อบสตาร์ค คือตระกูลสตาร์กอะจะมาเล่นอยู่ในวง marvel แทบจะทุกคนแล้วนะ ไม่ว่าจะอาญาหรือว่าจะแบบอีกคนนึงอ่ะบีบิวลืมชื่ออีกแล้ว ก็มาเล่นอยู่แล้วนะคะ แต่เป็นในตระกูล X-Men ทั้งหลายเนาะ ซึ่งอันเนี้ย ร็อบสตาร์คเป็นผู้บุกเบิกจักรวาล เอ็ม ซี ยู ที่แท้ทรูนะคะ ก็มาอยู่ใน Eternal ซึ่ง อันเนี้ย คุณแม่โจลี่ก็ยังเป็นคุณแม่โจลี่ก็คือถือดาบ สีทอง คือถ้าดูจากการแต่งองค์ทรงเครื่องเนี่ย เท่าที่บีบิวได้รับรู้มานะคะว่า Eternals เนี่ยเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นการวิวัฒนาการนะคะ จากเอ่อ Celestial ซึ่งเอา อีวัตถุดิบบนโลกมนุษย์เนี่ยไปเขย่าเขย่าเขย่านะคะ แล้วก็ออกมาประมาณสาม สามสปีชีส์ด้วยกัน ซึ่งบีบิวขอโฟกัสที่ Eternal ซึ่ง Eternals เนี่ยจะอารมณ์ประเหมือนประหนึ่งว่าเทพผสมมนุษย์ ซึ่งเป็นมีหน้าตาที่แบบว่าคล้ายมนุษย์อยู่นะคะ แล้ว Eternals เนี่ยเขาก็ มีพลังที่ประหนึ่งเทพ แล้วทำให้ในยุคคนสมัยนั้นเนี่ยเชื่อว่า Eternals เนี่ยเป็นเทพไม่ว่าจะเป็นแบบพวกตระกูล เทพเจ้าของฝั่งกรีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีอุสหรือซูสนะคะ หรือแม้จะเป็นเทพี เดี๋ยวนะ ขอคิดชื่อก่อน มีเอริสบ้าง มีเอเทนาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะแบบคืออย่างพวก Eternals เนี่ยเขาจะเหมือนมามอบไฟให้กับมนุษย์ มนุษย์ก็เลยบูชาเป็นเทพเจ้า คือลามไปยันโอไซริสก็มีนะคะ เท่าที่ฟังมานะคะ ตาม YouTube เออ ก็ขอแบบซูฮกให้พี่ๆทุกท่านที่แบบเอาความรู้มาให้เราบน YouTube ด้วยนะคะ ถ้าหลังจากเนี้ยที่ดูเนี่ยดาบ ก็แบบเรืองแสง ซึ่งเราจะไม่พูดถึงผู้กำกับเรื่อง Eternals ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าผู้กำกับ Eternals เนี่ยเขามีชื่อว่า Chloe เฉาไม่แน่ใจว่าบีบิวเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าผู้กำกับหญิงท่านนี้เพิ่งได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมจากเรื่อง No Man Land นะคะบีบิวก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน เออ อันก็เขาเป็นผู้กำกับชาวจีน ผู้หญิงคนแรกด้วยนะที่ได้รับรางวัลนี้ เออ แต่ว่าเท่าที่ทราบมาก็คือแบบเหมือน เธอนะคะจะใช้ Special Effect หรือ ซี จี เนี่ยน้อยมากในเรื่อง Eternal ซึ่งไฟกี เควินไฟกีเป็นคนออกมาพูดเองยืนยันเองด้วยนะคะว่าเรื่องเนี้ย คือแกแบบแทบจะใช้แบบน้อยมากจริงๆ ใช้แสงธรรมชาติออกไปถ่ายทำในสถานที่จริงต่างๆ คือเขาต้องพูดกับผู้บริหารนะคะที่ ดิสนีย์เนี่ยว่าที่ฉากเนี่ยที่พระอาทิตย์ตกสวยๆเนี่ยไม่ได้ใช้ ซี จี นะเธอ เนี่ยคือการออกไปถ่ายสถานที่จริงล้วนๆเลยนะจ๊ะอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งน่าจะไปหลายประเทศอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าไปประเทศไหนบ้าง เพราะว่าไม่ค่อยได้ตามข่าวสำหรับบีบิวอะยิ่งตามข่าวมันยิ่งรู้เยอะ แล้วพอไปดูหนังมันจะไม่สนุกอะไรทำนองนี้ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีแบบซีนบางซีนที่มีแสงธรรมชาติ อ่ะ Eternals ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อนาคตกำลังจะมานะคะ นี่เห็นปะแบบถ่ายทำสถานที่จริงเยอะมาก อ่ะ Spider-Man Far From Home <laughs> Far From Home อ่ะธันวาสองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อมาก็เป็น Doctor Strange and the World เดี๋ยว เอาใหม่ <laughs> พูดช้าๆ ชัดๆ โอเค Doctor Strange in the in the นะคะ ไม่ใช่ and the in the multiverse of madness ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าจะเอาวันด้าเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งเราได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าวันด้าเนี่ยเขามีพลังที่แบบยิ่งใหญ่มากในซีรีส์ WandaVision นะคะ ซึ่งเธอได้ชุดใหม่มาด้วย นี่ค่ะเป็นชุดนี้สีแดงอลังการงานสร้างเราก็ไม่ได้โป๊เหมือนใน comic ด้วยนะ เราอะรู้สึกชอบชุดในซีรีส์มากๆ เพราะรู้สึกว่าคือโดยปกติแล้วอะโอเซนเองอะตัวเธอเองอะคือด้วยความที่หน้าอกหน้าใจเขาใหญ่อะเนาะชุดมันก็จะแบบมีการโผล่นมโผล่นมบ้างอะไรบ้าง แต่อันเนี้ยไม่ได้โป๊จนเกินไปมีให้เห็นแค่ต้นแขน อะไรอย่างนี้แต่ก็ยังเห็นสัดส่วนอยู่ แต่ยังเป็นสัดส่วนที่ถูกปิดด้วยเสื้อผ้า ซึ่งเรารู้สึกโอเคมาก เราคิดว่านะคะทุกคนคิดว่าดิสนีย์เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาดูมีความเป็นแบบเป็นมิตรกับเด็กๆอะเนาะหนังเขาก็ต้องแบบ based on ที่อายุ สิบสาม ปีขึ้นไปถึงจะดูได้อะไรอย่างเงี้ย เราเลยคิดว่าการที่ไม่เปิดเผยเนื้อหนังมังสามากๆเนี่ยมันค่อนข้าง friendly กับเด็กที่แบบมีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอะไรเงี้ย คือไม่ต้องติดเรท R ด้วยการแต่งกายหรืออะไรต่างๆ ก็ทำให้เสื้อผ้าของวันด้าที่เป็นชุดใหม่สีแดงอันเนี้ยมันดูผู้ดีเป็นผู้รักมักดี เออไม่ได้โป๊เปื่อยจนเกินไปนะคะ เพราะว่าใน comic ก็ สุดๆเหมือนกัน อ่ะซึ่ง Multiverse of Madness นั้นมี มีกำหนดฉายนะคะ เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งปาไปปีที่สองแล้วนะคะ Thor Love and Thunder เนี่ย พฤษภาปี สองพันยี่สิบสอง และเรื่องนี้ Black Panther ได้ชื่อใหม่แล้วนะคะ ได้ชื่อภาคไม่ได้ชื่อใหม่ ชื่อภาคของภาคสองก็คือ Wakanda Forever ซึ่งสำหรับบีบิวอะเมื่อเห็น Chadwick Boseman เมื่อกี้เรายังคิดถึงเขาอยู่เลย แต่ไม่รู้ว่าภาคเนี้ยเขาจะเอาใครขึ้นมาแทน แต่แต่นะย้ำว่าแต่เป็นการวิเคราะห์แบบกาวๆของบีบิวเท่านั้นนะคะ เรารู้สึกว่าเหมือนจะเอาคิวมองเกอร์กลับมา แต่ไม่รู้จะเอากลับมาในรูปแบบคนดีหรือคนไม่ดี แต่คงไม่ได้เอากลับมาเป็น Black Panther หรอก เราเดานะคะ เพราะว่ามันมีรายการรายการหนึ่งที่ ตัวของไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเขาได้ไปให้สัมภาษณ์ แล้วพิธีกรถามว่าคุณคิดว่าคิวมังเกอร์จะกลับมาใน Black Panther ไหม แล้วไมเคิลบีจอร์แดนก็บอกว่าเฮ้ยสองเต็มสิบอะ เออที่จะกลับมาจริงๆ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีโอกาสไง เพราะเขาบอกว่าตั้งสองเต็มสิบไงทุกคนมันก็น่าจะมีโอกาสบ้างอะเนาะ แต่เราไม่รู้ว่าจะกลับมาในฐานะไหนหรืออะไรหรือเปล่า ก็ต้องไปดูลึกๆกันในสัญญาอีกทีนึงว่าเขาเซ็นเซ็นสัญญาเล่นหนังกับ Marvel Studio เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่เราอันเนี้ยเราเดาเล่นๆกับเพื่อนๆว่าเขาไม่น่าจะเอาไมเคิลบีจอร์แดนมาเป็น Black Panther แทนหรอก แต่อาจจะเป็นชูรีน้องสาวขึ้นมาแทนชูรีหรือซูรีโอ้ชื่อยากมากเลยน่าจะชูรีแหละ เพราะว่า อ่าอันนี้จะเป็นการ spoil The Falcon and the Winter Soldier นะคะ ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ย skip ผ่านไปก่อนเลย แต่บีบิวดูแล้ว แล้วยังไม่ได้รีวิวเลย คือดองรีวิวไว้นานมาก ก็จะบอกว่าชุดกัปตันอเมริกาคนใหม่ที่ดำเนินการโดย The Falcon นะคะ หรือแซมวิลสันของเราเนี่ย เขาได้ชุดมาจากวากันดา อภินันทนาการมาจากวากันดานะคะ ซึ่งคนที่ไปขอชุดมาให้เนี่ย ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือบักกี้หรือไวท์วูฟนั่นเองนะคะ ก็เราเดาว่าชูเรียน่าจะเป็นคนทำให้ แล้วคนที่จะขึ้นมาแทน Black Panther ที่เล่นโดย Chadwick Boseman ของเราหรือฝาบาทเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นชูรีแหละ แต่อาจจะมาในแบบเฮ้ย ขึ้นมาแทนหรือเปล่า หรือแบบว่าเป็นตัวแทนจากฝั่งพี่ที่อยู่วากันดา เพราะว่าในตอนจบของเอ่อ Black Panther ภาคหนึ่งเนี่ย เขาได้สร้างจุดช่วยเหลือในแบบในมณฑลต่างๆของ <laughs> อย่าเรียกมณฑล ในหัวเมืองต่างๆของอเมริกาอะไรทำนองนี้นะคะ ก็ไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ The Marvels ซึ่งมีสัญลักษณ์กัปตัน Marvel ด้วย อาจจะบอกว่าเออจริงๆเนี่ย Marvels มันไม่ได้มีแค่กัปตัน Marvel หรือแครอลแค่คนเดียวนะคะ ก็จะมีคนอื่นมาด้วย ก็มาในเดือนของพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เรื่องต่อไปก็คือ Ant-Man and the Wasp Quantum Realm นะคะ เออไม่ใช่ Quantum Realm เขาก็เขียนอยู่เอาใหม่ คัด Marvel Marvel Studio นะคะ Ant-Man and the Wasp Quantumania นะคะ กุมภาปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่สามแล้วที่จะเกริ่นถึง Marvel Phase สี่ นะคะ อันเนี้ยไม่รู้เรื่องเลยเหมือนกัน ขอข้าม ต่อไปก็คือ Guardian of the Galaxy Volume ทรี นะคะ ก็คือภาค สาม มาในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ถ้าใครเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ตอนนี้เจมส์กันกลับมากำกับเหมือนเดิมแล้วนะคะ หลังจากที่หายตัวไปกำกับ Suicide Squad สอง มานะคะ มันจะเรียกสองได้ไหม เหมือนเหมือนกึ่งกึ่งรี reboot นิดๆหน่อยๆ ซึ่งตัวอย่างบีบิวก็ยังไม่ได้ดู แต่เห็นโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาแล้วก็สีสันจัดจ้านไม่ต่างกับ Guardian เลย และโลโก้นี้ โลโก้นี้ เมื่อกี้ก็คือ Fantastic Four เย้ ในที่สุดซึ่งจริงๆอ่ะเขาประกาศไปแล้วในงาน เอ่อ comic สักอย่างบีบิวจำชื่อไม่ได้อีกเลยเห็นไหม คือเป็นคนที่จำชื่ออะไรยากมาก แต่เมื่อเป็นประกาศเมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า นะคะ หลังจากที่จบ เอ่อ Infinity Saga ไป ก็ประกาศแล้วว่า Fantastic Four เนี่ย จะกลับมาอยู่อ้อมอกอ้อมใจของ Marvel Studio แล้วนะคะ ซึ่งเราน่าจะได้ดูอันที่มันสมศักดิ์ศรีสักที เพราะตั้งแต่ที่ทำมาสองภาคไม่ได้สมศักดิ์ศรีสักภาคเลยอะ <laughs> ขอพูดเลยละกันนะคะว่าไม่ได้ประทับใจอะไรเลย ขนาดแบบว่า <laughs> คริสอีแวนเล่นนะก็ยังแบบไม่ได้ประทับใจเลยอะ <laughs> แค่นั้นแหละ เอออะต่อนะคะ ก็จะเป็นซีมูหลิวและ ซึ่งซีมูหลิวอะเท่นะ เนี่ยอควาฟีน่ามาก็เก๋ See you at the movies นะคะเจอกันในโรงภาพยนตร์ เมื่อกี้เขาเขาว่าอะไรนะ ขอขอย้อนแป๊บหนึ่ง ย้อนอดีตจักรวาลอะไรเนี่ย ย้อนอดีตจักรวาลใน ดี วี ดี และสตรีมมิ่ง เออ ขายนะ ขายสุด เนี่ย อยากวอนนะ เขาบอกว่าย้อนอดีต ในจักรวาลเนี่ย ดี วี ดี และสตรีมมิ่ง ขอร้อง Disney Plus ไทย เปิดสักทีค่ะ ได้ข่าวว่ามีซับทงซับไทย มีเสียงไทยแล้ว แต่คนไทยยังไม่ได้ดู Oh my god Oh my god เออ ก็ประมาณนี้นะคะ สรุปโดยรวมแล้วนะ M อี พี นี้พี่บิวดุกดิกเนาะ ดุกดิกมาก ก็สรุปแล้วโดยรวมนะคะกับ Marvel Phase สี่ ทั้งหมดเนี่ยมี สิบเอ็ด เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยก็เป็น Black Widow ซึ่งจริงๆแล้วอะในตัวอย่างของเมืองนอกนะ ย้ำว่าเมืองนอก บีบิวแคปมาอันเนี้ยจากเมืองนอกตอนที่ดู เขา confirm แล้วว่าเป็น เก้า กรกฎาคม ซึ่งของไทยอะเราเข้าใจในสถานการณ์โควิดไทยนะ ว่าแบบก็อย่างที่เห็นกันอยู่อะการบริหารก็อย่างเห็นเห็นกันอยู่อะเนาะ ไม่ไม่ขอพูดเยอะละกัน ถ้าใครมีแฟนเพจ Facebook บีบิว หรือ Facebook ส่วนตัวก็จะเห็นว่าเราพูดไปเยอะแล้ว ก็ในเมืองไทยอ่ะมันมีโอกาสเลื่อนได้สูง เพราะตอนนี้ในกรุงเทพและปริมณฑลโรงหนังยังถูกปิดอยู่ แล้วภาคใต้บางจังหวัดก็ถูกปิด ก็ยังมีจุดเสี่ยงที่รู้สึกว่าหนังจะถูกเลื่อนออกไป ทำให้ตัวอย่างไทยเมื่อกี้ที่เราเปิดดูกันไป มันไม่มีวันฉายที่แน่นอนเนาะ ได้แต่บอกว่ากรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางตัวอย่างอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีหนังทั้งหมด สี่ เรื่องที่เปิดเฟสสี่นะคะ อย่างเรื่องแรก Black Widow เป็น เก้า กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งอันเนี้ยบีบิวก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมเอา Black Widow มาเปิดเฟส มันมีโอกาสไหมที่ Black Widow จะกลับมา ซึ่งมันก็มีโอกาสค่อนข้างสูงเหมือนกันที่ Black Widow จะกลับมานะคะ สูง อันนี้เดาเอาเอง มโนเอาเอง แต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาไหมนะคะ ก็ต้องไปรอดูกันเดือนกรกฎาเนาะ ก็เป็นวันที่เก้านะคะ แต่ทางไทยเนี่ยไม่รู้ ยังไม่ได้ confirm แล้วก็ต่อไปนะคะ เรื่องที่สอง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ตำนาน ตำนาน Ten Rings นั่นแหละ ที่ภาษาไทยมันแปลนะคะ ก็มาในเดือนกันยายนวันที่สาม แล้วต่อไปก็เป็น Eternals นะคะ และปิดท้ายท้ายสุดมาค่อนข้างติดกันและต่อกัน ก็คือ Spider-Man No Way Home นะคะ น้อง <laughs> พูดเองก็ขำเอง น้องทอมฮอลแลนด์ของเราจะไม่ได้กลับบ้าน คืออีเรื่องเนี้ยมันหนาหูมาก มันมีเรื่องราวต่างๆที่แบบ เฮ้ย ข่าวลือมันจะเยอะแยะอะไรขนาดนั้นวะ เดี๋ยวโทบี้แม็กไกวก็จะมา เดี๋ยวอีกคนนึงใน Amazing Spider-Man ก็จะกลับมา คนนั้นคนนี้กลับมารับบทตัวร้ายจะมีแบบ โอ้โห multiverse เอ่อ มาแน่ๆ อะไรเงี้ย มันเยอะมากทุกคน ซึ่งเขาเกริ่นมาแล้วในภาคสองที่มีเจคจิลันฮอลมาเล่นนะคะ ก็แบบก็เกริ่นแล้ว แต่มันยังโดนหลอกอยู่ไง แต่อันเนี้ยอาจจะไม่หลอก ข่าวลือเยอะมากนะหูมากแม่ มันเยอะไปหมดเลย ก็ไม่ไม่รู้มันคืออะไรกันแน่ แต่ก็คือปิดท้าย สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย Spider-Man No Way Home นะคะ อ่ะ เปิดต้นปี สองพันยี่สิบสอง มานะคะ กับเดือนมีนาวันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันเป็นวันเกิดของคุณแม่ของเราเลย แต่ไม่รู้ว่าทางไทยจะฉายตรงกันไหม ถ้าตรงกันก็คือวันเกิดคุณแม่บีบิวก็จะพาไปดูหนังค่ะ <laughs> ไม่ได้เอาใจแม่เลย เอาใจตัวเองล้วนๆนะคะ กับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness แล้วก็ต่อไปนะคะ เดือนพฤษภาคมวันที่ หก ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือ Thor Love and Thunder นะคะ ที่ได้นาตาเลียพอร์ตแมนนะคะ กลับมารับบทเป็น Thor เขาชื่อนาตาลีพอร์ตแมนเนาะ ใช่ ใช่แหละ ใช่ ใช่แหละ เออ นะคะ ก็กลับมารับบทเป็น Thor นะคะ ทอหญิงด้วย แล้วก็ เอ่อ จูลี่ ก็คือกรกฎาคมวันที่ แปด นะคะ World เป็น Black Panther Wakanda Forever เนาะ แล้วก็ข้ามไปเลย อ้าว กรกฎาคมก็คือ ก็คือด้วนเลย หลังจากกรกฎาก็คือไม่มี <laughs> ไม่มีเรื่อง Marvel แล้วหรอ เอานี่เพิ่งเห็นวันนะคะ แล้วก็กระโดดไปปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นกุมภาพันธ์วันที่ สิบเจ็ด นะคะ กับ Ant-Man and the Wasp Quantum Realm อ่ะ Quantum Mania ทำไมบีบิวชอบพูด Quantum Realm วะ อ่ะ Quantum Mania นะคะ แล้วก็ไปที่ The Marvels ใน November วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็กระโดดไปนู่นเลยกับเดือนพฤษภาคมวันที่ ห้า นะคะ กับ Guardian of the Galaxy Volume ทรี อืม แล้วก็ Fantastic Four ซึ่งไม่รู้ว่า Fantastic Four กับ Blade อันไหนจะมาก่อนกัน เพราะ Blade ได้ตัวนักแสดงแล้ว เดานะ อันนี้ขอเดาส่วนตัวเนาะกันเนาะว่า Blade น่าจะมาก่อน Fantastic Four อันนี้เดาล้วนๆเลย เพราะว่า Blade ประกาศแล้วว่าได้ใครมาแสดงแล้วรู้สึกว่าเออ มันใช่ มันใช่จริงๆนะคะ กับมาชลาอาลีนะคะ อาลีไหม เออ มาชลาอาลีมั้ง เดี๋ยวขึ้นชื่อให้อีกทีละกัน เราจำได้คือมาชลา แต่ว่านามสกุลไม่แน่ใจ เออ นั่นแหละเราว่า Blade มาก่อน Fantastic Four แต่ว่า Blade ไม่ได้ประกาศ มา phase ไหนไม่รู้ เออมา phase สี่แหละ แต่มาปีไหนไม่รู้ แต่เขาประกาศ Fantastic Four มาก่อน ก็คง Fantastic Four มาก่อนมั้งแต่ในความรู้สึกอะความรู้สึกบีบิวยังรู้สึกว่า Blade น่าจะมาก่อนอยู่ดีอ่ะอ่ะแค่เป็นความวิเคราะห์โง่ๆของบีบิวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวต้องมีคนถามบีบิวแน่ๆเลยค่ะ ว่าบีบิวอะชอบดูเรื่องไหนมากที่สุด เพราะว่าในแฟนเพจ Facebook นะคะ มีลูกเพจถามมาแล้วเนาะก็คือคุณโสรนัทแอดนะคะ ถามว่าแอดบิวอยากดูเรื่องไหนที่สุดนะคะสำหรับบีบิวนั้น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  ก็เด็กถูกทำไมวะบีบิวอยากดู Shang-Chi The Legend of the Ten Rings อันดับหนึ่ง คือด้วยการที่เราอะดูตัวอย่างไปหลายรอบแล้ว เพราะตอนที่เราตัด reaction อะมันได้ดูครั้งเดียวมันยังไม่ได้ซึมซาบซึมซับอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่โดยรวมที่ดูไปเรื่อยๆ หลังจากที่ต้องตัดคลิป react นะคะ คืออยากดู อยากดูเพราะใครรู้ไหมไม่ใช่ซื้อไม่ได้ซีมูหลิวนะ อยากดูเพราะเหลียงเฉาเว่ย <laughs> เหลียงเฉาเว่ยเท่มากเท่แบบ โอ้เท่ไปไหนพ่อ คือแบบเท่แบบเท่อะคือคนที่แบบนักแสดงที่อยู่มาทุกยุคแล้วจริงๆอะนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือ eternals นะคะ เอ่อ ด้วยความที่เราชอบเทพเจ้ากรีกอยู่แล้ว แล้วเราได้รู้มาว่า eternals เนี่ยเขาจะมี เอ่อ ความเป็นแบบเทพเจ้านิดๆ ก็หวังว่าคือการแต่งองค์ทรงเครื่องต่างๆ อาจจะเหมือน ซึ่งในในตัวอย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้มันก็ดูจะเป็นเหมือนอยู่นะ ดูจะเหมือนอยู่ มันมันเรียกว่าตัวอย่างหรือ first look ดีวะ เออ first look ก็ได้ มันดูเหมือนอยู่แล้วดูดาบที่คุณแม่ Angelina Jolie ถือดิ โอ้ มันเลิศมากนะ คืออยากดูแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องที่สามที่อยากดูก็คือ Thor Love and Thunder อยากดูมาก อยากเห็น Thor หญิงจะแย่อยู่แล้วว่าแม่ คืออยากเห็นจริงๆ แล้วอยากเห็นพี่ Thor นะคะ ก็คือพี่คริสแฮมเวิร์ธเนี่ย กลับมาหุ่นดีแล้วก็ไว้ผม ผมยาวเหมือนเดิมเปล่าไม่แน่ใจ เพราะเห็นภาพหลุดนี้นะคะ ภาพหลุด เดี๋ยวให้ดูภาพหลุด ซึ่งแบบภาพหลุดมาเยอะมาก แล้วก็นาตาลีพอร์ตแมนคือแบบ คือกล้ามแบบแน่นแบบแน่นลืม แน่นมากแม่ แน่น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 อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เห็นพี่ซอนะคะ กลับมาเรียกพี่ซอเฉยเลยคือสลัดบททอจากเขาไม่ได้จริงๆ เอ่อ เห็นพี่คริสแฮมเวิร์ธนะคะ ก็ฟิตหุ่นแล้ว แล้วก็ใส่ชุดแล้วก็มี Star-Lord เข้ามาด้วย ย้ำนะคะว่า Star-Lord เข้ามาด้วยนะคะ ก็ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่า เขาจะต้องแบบกลับมาไว้ผมทรงเดิมแล้วก็หุ่นดีแล้วแน่ๆเลย ก็คือเหมือนแบบทำใจได้แล้วอะไรทำนองนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือสามเรื่องแรกนะคะ ที่อยากดูมากๆ เรียงจากมากไปหาน้อยสุดนะคะ ซึ่งขนาดน้อยสุดแล้วนะ ก็ยังเป็น Thor Love and Thunder นะคะ ก็สาม สามอันดับแรกก็คืออย่างนี้แหละ ซึ่งจริงๆอ่ะ มันเบียดเสียดมาเลยนะ กับ Doctor Strange Multiverse of Madness เนี่ย เออ เบียดเสียดมาเลยว่า เอ้ย จะสามหรือสี่ จะสามหรือสี่ อะไรเงี้ย ซึ่งขอเป็นอันดับสี่แล้วกัน เพราะว่าเรา เรารู้อยู่แล้วว่าวันด้าแบบพลังมันแบบยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ แล้วก็ Doctor Strange เนี่ยเก่งขนาดไหนเรารู้อยู่แล้ว แต่เรายังไม่เห็นนาตาเลียพอร์ตแมนที่เป็นซอหญิงมาก่อนอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากดู Thor Love and Thunder มากกว่านะคะ เรียงลำดับนะคะ หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างนี้ อ่ะ เรียงใหม่แล้วกันเนาะ ก็คือสรุปใหม่ เรื่องแรก Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings นะคะ เรื่องที่สอง Eternals เรื่องที่สาม Thor Love and Thunder นะคะ แล้วก็เรื่องที่สี่ Doctor Strange and the Multiverse of Madness เอ้ย ไม่ใช่ and in the Multiverse of Madness นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนที่เหลือดูอยู่แล้ว แต่ไม่ได้ถึงกับแบบ must have ต้องแบบรีบดู one day แบบเอ้ย day one อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่สามเรื่องแรกเนี่ย ที่เอ้ยสี่เรื่องแรกที่พูดไปเนี่ย ก็จะเป็นการดู day one นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ไปดูต่อได้เลย เย่ก็การมา reaction ที่เป็นการ reaction แบบดูรอบที่สองจะเรียกว่า reaction หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มาเป็นการเอ่อมาบอกไทม์ไลน์เปิดเผยไทม์ไลน์นะคะ เปิดเผยไทม์ไลน์ของ Phase สี่ Marvel Studio นะคะ ว่าเป็นอย่างไรหลังจากจบ Infinity Saga ไปแล้ว Phase สี่ ที่เป็นการเปิดจักรวาลใหม่ เปิด saga ใหม่ของ Marvel Studio เนี่ยมีไปทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่อง สาม ปีด้วยกัน ก็หวังว่าปีนี้เราจะได้ดู Marvel อยู่นะคะ ยังไม่เลื่อนเนาะ ก็ขอให้ในเดือนกรกฎาคมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเราดีขึ้น รัฐบาลมีการจัดการที่ดีขึ้น ประเทศไทยก็จะได้พัฒนาต่อไปนะคะ หวังว่าอย่างนั้น ยังไงก็บีบิวขอจบการ reaction และการเปิดเผยไทม์ไลน์ของ Marvel Phase สี่ กับการ reaction และวิเคราะห์ในวิดีโอ Marvel Studio Celebrate the Movies นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครนะคะยังไม่เคยกด subscribe ก็ขอเชิญกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับ บีบิว ด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตามกันได้ครบทุกช่องทางค่ะ กับ Facebook YouTube แล้วก็ IG นะคะ พิมพ์คำว่า A Q U A B B I E W ค่ะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เทปนี้ว่องมากจริงๆอ่ะ คือพูดผิดพูดถูกไปหมดเลย ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ยังไงจะพยายามตัดออกมาให้ดีที่สุดเนาะ ขอบคุณค่ะ เย่ อุ๊ย เย่ ไปแล้วค่ะ